สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับเซเบอีกเช่นเดิมนะครับ ISUZU คลอง 10 สาขาธัญบุรีนะครับ วันนี้เซเบจะพามาชมรถสวยๆข้างหลังคันนี้อีกแล้วนะครับ ต้องบอกว่าเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยปี 2024 นะครับ จะเป็นรุ่นไหนอะไรยังไงนะครับ เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านหลังกันได้เลยครับผม สำหรับรถรุ่นนี้นะครับที่เซเบกำลังพามารับชมนะครับ ก็จะเป็นรุ่น Space Cab 3.0 เกรด S นะครับ สีขาวราคาค่าตัวอยู่ที่ 673,000 บาทครับลูกค้า ตัวนี้จะมีให้เลือกด้วยกันทั้งหมด 3 สีเลยครับ มีสีขาว สีบรอนซ์เงิน แล้วก็สีเทาแลมโบครับ ตัวนี้ครับมีการปรับเปลี่ยนกระจังหน้ามาใหม่นะครับ พร้อมฝากระโปรงเล่นลวดลายแบบนี้นะครับ กระจังหน้า โฉมใหม่นะครับ เพิ่มตัว รังผึ้งออกมาแบบนี้ แล้วก็มี ลูกค้าเพิ่มไฟตัดหมอกมาให้นะครับ ปกติจากนี้จะไม่มีมาจากโรงงานนะครับ สามารถติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับ ก็อยู่ข้างไฟ ไฮโดรเจนแบบนี้นะครับ ในรุ่นเกรดเริ่มต้นเลยนะครับ ก็สวยงามไปอีกแบบในรุ่นโฉม 2024 นะครับ สำหรับตัวรุ่นเกรดเริ่มต้นนะครับ ก็จะเป็นรุ่นล้อกระทะนะครับ ขอบ 15 นิ้วนะครับ เป็นล้อกระทะเหล็กแบบนี้นะครับ มีสัญลักษณ์ Space Cab ด้านข้างครับ มีไฟเลี้ยวที่ กระจก ตรงนี้นะครับ อย่าอยู่ตรงข้างๆนะครับ ตัว เบ้ามือเปิดจะเป็นสีดำนะครับ ลูกค้า เดี๋ยวเซเบจะพาไปรับชมด้านหลังกันบ้างแล้วกันครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายแบบไฮโดรเจนธรรมดาครับทั้ง 2 ด้านเลย หรือว่าถ้าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นไฟโปรเจคเตอร์ LED ได้ไหมได้เซเบจัดให้นะครับ ขอให้บอกเนาะตัวนี้นะครับมีกล้องมองถอยมาให้แล้วจากโรงงานนะครับ เป็นที่เปิดสีดำแบบนี้นะครับ ตัวนี้เป็นตัวเกรดเริ่มต้นเนาะก็ยังจะไม่มีตัวบันได กันชนท้ายมาให้นะครับ แต่ว่าสามารถบอกเซลล์ติดตั้งเพิ่มเติมได้นะครับ เดี๋ยวเซเบพาไปรับชมกันด้านในกันบ้างละกันครับ ว่าความสวยงามในรุ่น Space Cab 3.0 เกรด S 2024 ครับว่ามันมีอะไรที่แตกต่างจาก2ชัวโฉม 2023 บ้างครับ สำหรับตัวการดีไซน์ของตัวพวงมาลัยครับผมก็ดีไซน์ปรับเปลี่ยนรูปแบบใหม่นะครับ เพิ่มความหรูหรามากยิ่งขึ้นแล้วครับ มีตัวปรับมัลติฟังก์ชันมาให้เหมือนเดิมนะครับ เรือนไมล์มีการปรับเปลี่ยนนะครับลวดลายใหม่แบบนี้นะครับ หน้าจอครับจะแตกต่างจากโฉม 2023 อย่างชัดเจนครับ หน้าจอจะใหญ่ขึ้นนะครับ เป็น 8 นิ้วนะครับ มีการตั้งค่าอะไรได้ง่ายขึ้น แล้วก็บอกการตำแหน่งตัวเอียงตัวองศานะครับตามรูปเลยแบบนี้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้งานนะครับในโฉมของ 2024 นะครับ แล้วก็การใช้งานการเชื่อมต่อไวขึ้นนะครับ ถ้าเทียบกับตัว 2023 นะครับ สำหรับตัวSpace Cab 3.0 เกรด S นะครับก็ จะแตกต่างมาเพิ่มเป็นกุญแจรีโมทมาให้จากโรงงานแบบนี้นะครับถ้าเป็นเครื่องยนต์ 1,900 ครับก็จะเป็นกุญแจธรรมดาถ้าตัวเครื่อง 3,000 นะครับเราแถมมาให้จากโรงงานแบบนี้เลยนะครับสวิตช์ไฟตัดหมอกที่ลูกค้าขอเพิ่มมาเราติดให้นะครับ ส่วนด้านข้างครับก็มีเป็นกระจกปรับกระจกไฟฟ้าครับแบบนี้ปรับซ้ายขวานะครับตัวล็อกกระจกนะครับฝั่งคนขับปรับขึ้นลงอัตโนมัตินะครับตัวนี้รถเพิ่งมาส่งนะครับแต่ยังไม่สามารถเปิดตัวฟิล์มได้นะครับ ส่วนตัวกำลังเครื่องยนต์ของตัวเครื่อง 3.0 นะครับมาความแรงม้านะครับจะอยู่ที่ 190 แรงม้านะครับ 6 เกียร์เท่ากับเครื่อง 1,900 นะครับมีถุงลมนิรภัยให้คู่หน้า 2 ตำแหน่งเหมือนกันนะครับแคปก็สามารถเปิดได้กว้างนะครับสามารถเหมาะกับการใช้งานรถ บรรทุกหนักนะครับหรือว่าไปบรรทุกเยอะๆเนี่ยเครื่อง 3.0 ตอบโจทย์ครับลูกค้าประหยัดน้ำมันนะครับและอย่างครับการต่อภาษีไม่ต้องกังวลครับลูกค้าภาษีเท่ากันด้วยนะครับแต่ว่าได้เป็นเครื่องยนต์ใหญ่แล้วก็ ใช้งานหนักๆก็คือสบายมากรับบรรทุกได้ 2-3 ตัน 4 ตันสบายมากเลยนะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็สามารถโทรมาคุยกันได้นะครับ ตัวนี้จะเป็นตัวเกรดเริ่มต้นครับก็จะได้เป็นเบาะผ้ากำมะหยี่แบบนี้นะครับแต่ว่าลูกค้าบอกว่าอยากได้เป็นเบาะหนังได้ไหมได้ครับก็ทักมาคุยกับเซลเบียนะครับบอกว่ารับชมมาจากคลิปนี้นะครับเดี๋ยวเซลเบียแถมให้ได้เลยเนาะก็ทักมาคุยกันได้ครับ หรือว่าอยากได้เป็นแบบว่าพร้อมช่วงล่างพร้อมคอกเพลาลอยอะไรครับทักมาคุยกันได้อยู่ขึ้นอยู่กับเรทเงินดาวน์ของเราว่าเราจะดาวน์ที่เท่าไหร่นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจครับก็สามารถ โทรมาคุยกับเซลเบียได้เลยนะครับขอ ฝากเบอร์โทรศัพท์ติดต่อไว้นิดนึงแล้วกันครับเบอร์โทร 089 ครับ 8979862 นะครับเบอร์โทรศัพท์สายด่วนโทรเข้ามาได้นะครับ ขอฝากช่องทางเพจไปนิดนึงแล้วกันครับช่องทางเพจของเซลเบียครับพิมพ์ภาษาไทยคำว่า isuzu คลอง 10 ธัญบุรี ปทุมธานีนะครับเซลเบีย ก็จะขึ้นเลยสามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ ได้นะครับเซลเบียมีรถสวยๆนะครับมีแคมเปญมาอัปเดตให้ลูกค้าทุกๆวันเลยสามารถเข้าไปดูได้นะครับ ส่วนช่องทาง TikTok ครับพิมพ์คำว่าเบียร์กระบะซิ่งครับจะเป็นช่องทางหลักอีกหนึ่งช่องทางก็เซเบีย ทำค่างวดคิดรายละเอียดง่ายทุกรุ่นเลยถ้าลูกค้าสนใจรุ่นไหนก็สามารถทักมาคุยหรือว่าคอมเมนต์กันได้ครับแล้วก็ช่องทางTikTok สำรองครับพิมพ์คำภาษาไทยคำว่า Isuzu Sale Beer จัดให้ครับช่องนี้ก็จะเป็นมีรถสวยๆมาให้ชมนะครับมี story ลูกค้านะสามารถเข้ามากดติดตามกดแชร์หรือว่ามาคอมเมนต์กันได้นะครับพูดคุยกันได้นะครับ ส่วนช่องทาง YouTube ครับพิมพ์ภาษาอังกฤษคำว่า Isuzu Sale Beer ครับลูกค้าสามารถเข้าไปกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้เซลเบียได้นะครับเซลเบียมีรถสวยๆมาอัปเดตให้ทุกอาทิตย์ 1 คลิปครับสามารถเข้าไปดูได้นะรถสวยๆเซเบีย สับเปลี่ยนหมุนเวียนกันไปหรือว่าอยากให้เซเบียรีวิวรุ่นไหนอะไรยังไงสามารถทักมาคุยกันได้ครับก็ฝากไปด้วยแล้วกันครับ ช่องทางทาง Google ครับ ลูกค้าพิมพ์ภาษาไทยคำว่า isuzu คลอง10ธัญบุรีปทุมธานีครับ สามารถ กดโทรมาสอบถามได้จะว่าจะเป็นแคมเปญรถใหม่เข้าสู่บริการหรือว่าจะซื้ออะไรต่างๆครับ สามารถโทรมาพูดคุยกันได้ครับเซเบียยินดีให้คำปรึกษาทุกคันทุกเคสครับ ก็สำหรับนี้ก็เซเบียก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันครับ พบกันใหม่ใน EP หน้านะครับ สวัสดีครับ